ในลำดับต่อไปนะครับ ทางชมรม กัลยาณธรรม กับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬารุ่นที่หกนะครับก็ได้รับเกียรติจาก ผู้แทนนะครับของท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ท่านพลตรีนิธิชัยขาวทองนะครับได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมรับฟังบรรยายธรรมในวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญท่านนะครับ เป็นประธานนะครับ ไหว้พระนะครับผมจะ กล่าวนำทุกท่าน ไหว้พระนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับขอให้ทุกท่านน้อมจิตสำรวมใจนะครับพระตาม อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับในลำดับต่อไปก็ จะเป็นการกล่าวขอบคุณนะครับแล้วก็กล่าววัตถุประสงค์ความเป็นมาของงานในวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญคุณ อัญชลีเสขานันท์ครับตัวแทนคณะเศรษฐศาสตร์จุฬารุ่นที่หกนะครับได้กรุณาขึ้นมากล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านอาจารย์ดร.สนองวรอุไร ท่านพลตรีฤทธิชัยเถาทอง เพื่อนเพื่อนชมรมกัลยาณธรรมและท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะดิฉันอัญชลีเสขนันท์ในนามตัวแทนของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬารุ่นที่หกนะคะขอกราบเรียนชี้แจงที่มาของการจัดงานในครั้งนี้ สืบเนื่องจากพวกเราเศรษฐศาสตร์จุฬารุ่นหก ได้มีความศรัทธาในท่านอาจารย์ดร.สนองวรอุไร และได้ติดตามการทำงาน ตลอดจนผลงานต่างๆของชมรมกัลยาณธรรมมาโดยตลอด ประกอบกับในช่วงนี้เป็นมหามงคลสมัย วาระครบรอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีนะคะ จึงได้มีการประชุมร่วมกันจัดงานขึ้น โดยเฉพาะในครั้งนี้ ท่านอาจารย์ดร.สนองวรอุไร จะได้นำพวกเราปฏิบัติร่วมกันเป็นครั้งแรก จึงอยากเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกท่านได้มีโอกาสร่วมงานมหากุศลที่จะถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยคุณหมออัชรากลิ่นสุวรรณประธานชมรมกัลยาณธรรม ได้ช่วยประสานกับท่านพลตรีฤทธิชัยเถาทอง และท่านพลตรีฤทธิชัยเถาทองท่านได้ช่วยประสานประสานงานกับกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ และได้ทราบว่าท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการกองทัพบก พลเอกไพศาลกตัญญูได้กรุณาร่วมทำบุญค่าใช้จ่ายสถานที่ณอาคารรับรองแห่งนี้ทั้งหมด จึงถือเป็นนิมิตหมาย ที่ดีที่ทางราชการกองทัพบก ชมรมกัลยาณธรรม และเศรษฐศาสตร์จุฬารุ่นหกจะได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการจัดงานนี้ ในท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์ดร.สนองวรอุไร ท่านฤทธิชัยเถาทอง เพื่อนๆชมรมกัลยาณธรรม และทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามที่มีส่วนอุทิศแรงกายแรงใจช่วยเหลือให้มีการจัดงานขึ้นในครั้งนี้ โดยเฉพาะคุณชัยสิทธิ์เอกสิทธิพงศ์นะคะ และหากมีข้อขัดข้องประการใด ดิฉัน ในนามตัวแทนของเศรษฐศาสตร์จุฬารุ่นหกกราบขออภัยมาในที่นี้ด้วยค่ะเพราะว่าเพิ่งจะได้มีการจัดงานขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับเศรษฐศาสตร์จุฬารุ่นหก และสำหรับท้ายสุดท้ายจริงๆเนี่ยนะคะก็จะขอกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญกับมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ที่ได้นำหนังสือพระมหากษัตริย์ยอดกตัญญูมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้เป็นธรรมทานด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ